อ่าสวัสดีครับผมบ่าวเซียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอายามมื้อแลงเอ่อเย็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนหวยออกหนึ่งวัน โค้งสุดท้ายบ่าวเซียง เมี่ยงผี
ครับ
<laughs> เป็นไงหลังจากปล่อยแนวทางให้ เอฟ ซี ตั้งแต่ตองวดแล้ว ดีใจปะ
ครับ
ดีใจหรือบ่ดีใจ
ดีใจครับ
โอ้ มั่นใจไปในงวดนี้คิดว่า
มั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
โอ้ยหลังจากที่เข้ามาแล้วสองงวดสามงวดติดแล้วเนาะ
ครับ
แปดเจ็ดสี่ห้านะครับงวดนี้บ่าวเซียง ปล่อยแขนแขนตั้งแต่ตองวดสามตัวหางเดียวแล้วก็เลขสี่กุมารนะครับเลขสี่กุมารคือเลขสี่ตัวหันละแต่บ่าวเซียงจับไว้ให้ตอนตองวดหันจับไว้ให้สองคู่อ่าหลังจากมื้อนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้บ่าวเซียงฝันอีกบ่
ฝันครับ
ฝันอยู่
ครับ
ได้ไปเมืองพญานาคบ่หรือไปแต่เมืองผี
ไปแต่เมืองผี
ไปเมืองผีอีกแล้ว
ครับ
เป็นหยังคือถือกันแท้กับผีบ่ไปลักมีผู้สาวอยู่เมืองผีแล้วบ่เอ๊ะมีบ่มีผู้สาวอยู่เมืองผีหรือเมืองผีมีผู้สาวบ่
อืม มี
มีบ่
มี
มีอยู่
ครับ
บาดนี้ไปรอบนี้นี่ไปรอบนี้ไปพ้อหยังมาเนี่ย
เอ เห็นหยังล่ะ เห็นตึก เห็นคนหลาย
ตึก
ครับ
เมืองผีก็มีตึกบ่ตึกสูงๆนี่บ่
ครับ
โบ่เป็นคือจั่งเมืองมนุษย์เฮาบ่เมืองผี
ครับ
คือกันเลย
ครับ
โอ้โอ้คล้ายๆกับพ่อเรื่องเว้าเลยเนาะฝันว่าไปเที่ยวหมู่พาไปเที่ยวเมืองผีหมู่ที่ตายไปแล้วเป็นคือกันกับบ้านเฮานี่ล่ะเป็นเป็นบ้านเป็นเมืองคือกันนี่ล่ะว่าซั่นฮอดไปเขย่าไฮโลไปโตนไฮโลพอเรื่องก็ได้ไปเมืองผีบ่าวเซียงไปเห็นผีเล่นไฮโลจักเทื่อบ่
อืม บ่เห็น
บ่เห็นเลย
ครับ
<laughs> แล้วบัดนี้ไปรอบนี้ได้เลขมาเพิ่มบ่หรือว่ายังคือเก่าตั้งแต่ต่องวด
อืม ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
ครับ
ให้ว่าบ่าวเซียงนี่ยังมั่นใจในชุดเก่าอยู่แม่นบ่
ครับ
แต่ว่ามื้อนั้นบ่าวเซียงลืมให้เลขวิ่งเด้ตอนต่องวดน่ะ
ครับ
ลืมให้เลขวิ่งเด้
เลขวิ่งเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้นี่เบิ่งตัวเลขของบ่าวเซียงนี่นี่เห็นบ่บ่มีเลขวิ่งดิ
ครับ
ให้เลขวิ่งได้บ่มื้อนี้
ได้ครับ
ให้วิ่งหยัง
วิ่ง หก
วิ่งหก
ครับ
อืมให้เลขวิ่งหกเอาวิ่งหก เอาวิ่งวิ่งหกเนาะเป็นตัววิ่งเอาบาทที่นี่เบิ่งตัวเลขนะครับดูตัวเลขอ่ะบ่าวเซียงถือตัวเลขเบิ่งบาทนี่เห็นบ่บ่าวเซียงให้ไว้นี่บ่าวเซียงจับให้สองคู่นี่
อืม
งวดที่ผ่านมาบ่าวเซียงก็บ่ได้จับให้ได้สี่ห้าแต่ว่ามันเป็นเลขสี่กุมารนะครับมันเป็นเลขสี่กุมารเอาโชว์ เอฟ ซี จักหน่อยดูโชว์สกอนโชว์สกอนเขียนเลขวิ่งลงให้แล้วจับแนบๆจากของจังซี่เออแนบเข้าไปอีกโอเคโอเคโอเคประมาณนั้นละโอเคโอเคแล้วโอเคแล้วนี่ครับตัวเลขบ่าวเซียงนะครับอย่าอย่าเอาลงไหมล่ะลดอย่าลดลงเอาขึ้นเออเอาขึ้นอึ๊บเอออ่ะโอเคประมาณนี้เด้อนี่นะครับตัวเลขของบ่าวเซียงที่บ่าวเซียงให้ไว้นะเลขบ่าวเซียงเพิ่มเลขวิ่งมาให้นะครับเลขวิ่งนี่ก็คือวิ่งหกครับโอ้ยกล้องตัวนี้นะครับเลขสามตัวคือเจ็ดสองสามเลขสองตัวอ่าเลขสี่กุมารนี่คือมีสามมีเก้ามีห้ามีหกนะครับมีสามมีเก้ามีห้ามีหกนะตัวอยู่นอกตัวอยู่นอกสามเหลี่ยมนี่คือเลขสามนะครับตัวอยู่นอกสามเหลี่ยมคือเลขสามเอ่อตัวอยู่นอกสามเหลี่ยมคือเลขสามตัวจับคู่ที่บ่าวเซียงจับนั่นจับเก้าห้าเก้าหกแต่ตัววิ่งพายหกได้บาทนี่หรือบ่าวเซียงสิบอกเป็นในๆว่าเก้าหกบ่
อืม
ฮะ
อืม ถ้าวิ่ง วิ่งหก
ตัววิ่งวิ่งหก
ครับ
อ่าตัววิ่งนี่คือวิ่งหกเลยบาทนี้อ่ะบาทนี้สิให้บ่าวเซียงเน้นเด้อครับบาทนี้เอาเอาวางลงนี้สิให้เน้นให้ เอฟ ซี อ่ะนี่ปากกาแดงนะครับให้บ่าวเซียงวงเน้นให้เลยสามห้าบ่จับบ่บ่าวเซียงกับสามเก้ากับสามหกนี่จับบ่
เห็นบ่ว่าหันออกสี่ห้าเนาะ
แม่น
ครับ
สามห้านี่บ่าวเซียงจับบ่สามห้า
สามห้า
บ่มีเงิน
บ่จับ
สามห้าบ่จับนะครับบ่าวเซียงว่าสามห้าบ่จับว่าซั่น
สิบบาท
สามหกจับบ่
สามหก อ่า บ่จับ
บ่จับสามเก้าจับบ่
สามเก้าบ่จับครับ
สามเก้าบ่จับจับให้แค่เก้าห้ากับเก้าหกวงบาทนี่อยากวงตัวใดตัวที่บ่าวเซียงมั่นใจที่สุดนี่เลขคู่ใดเก้าห้าเก้าหกหรือสิเป็นเจ็ดสองสามตัวที่บ่าวเซียงสิเน้นเดี๋ยวถามก่อน
อืม
ให้วิ่งเลขหกมันบ่
ครับ
อ่าบาทนี้จับคู่เน้นนี่สิเน้นตัวใดเอาเนี่ยเนี่ยเอาเบิ่งเลยเน้นเลย
กินแล้วสองขวด
เอา <laughs> คือวงจังสั่นเนาะ <laughs> บาดวงวงเก้าหกแต่ว่าขีดทับเลขเก้า <laughs> โอ้ยเอาเว้าง่ายๆคือบ่าวเซียงเน้นเก้าหกครับอ่ะโชว์โชว์โชว์ตัวถือโชว์อ่าถือโชว์เลยวงแล้วครับนี่นะอาจสิวงบ่สวย อาจจะวงไม่สวยอ่ะถือไว้แบบนี้เด้อนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆให้หัวมันไปทางนั้นเออโอเคโอเคมากๆเลยโอเคครับนี่ละโอเคเราบัดนี้อย่าติงนะอย่าติงคิงนะอย่าติงคิงเดี๋ยวสิสู้ให้ เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆนะครับวงเน้นให้แดงจึงคืงเลยนะครับวงเก้าหกครับแต่ว่าขีดแดงหันไปทับเลขเก้าอยู่นะครับแนวมือสั่นครับแสดงว่ามื้อนี้บ่ทันได้กินกาแฟถ้ามือสั่นๆจังสิกินกาแฟไปมื้อนี้
กินแล้วครับ
กินแล้วบ่
ครับ
กินกาแฟแล้วคือมือสั่นแท้เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับผมอ่ะเนี่ยโอเคถือไว้นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆประมาณนี้อ่านี่ครับบ่าวเซียงเน้นเก้าหกนะครับแต่ว่าถ้าบ่มักที่บ่าวเซียงจับให้เด้อคันมักสามห้ามักสามเก้ามักสามหกก็จับเอาเองโลดครับนะแต่บ่าวเซียงบอกว่าบ่าวเซียงบ่จับดอกคือจังงวดที่ผ่านมาหั่นล่ะถามว่าสี่ห้าบ่จับบ่บ่าวเซียงบ่าวเซียงก็บ่จับนะแต่ว่ามันก็ออกสี่ห้านะครับเพิ่นจับให้สี่แปดตัวเดียวที่บ่าวเซียงจับนะครับแต่ว่ามันออกตัวที่ไม่จับครับแต่ว่ามันก็อยู่สี่สี่กุมารนั่นล่ะเลขนะเลขอยู่ในเอ่อเลขสี่ตัวนะครับตอนนี้ที่เข้าต่อเนื่องนี่คือเป็นเลขสี่ตัวข้างล่างนะครับงวดนี้เลขสี่ตัวมีสามมีเก้ามีห้ามีหกเอาไปพิจารณาเบิ่งเน้นโค้งสุดท้ายมักกะจัดคัดกะพานนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางบ่าวเซียงบอกมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งวดนี้เอามั่นใจแตกงวดนี้มั่นใจแตกมั่นใจแตกปะ
แตก
แตกเออเอาแห้งได้ไหมขึ้นโค้งมั่นใจได้ไหมแตกแห้งรู้แตกเอาแตก
แตก
แตก <laughs> อัดรถเนาะ
ครับ
<laughs> เอาโอเคครับผมมือนี้โอ้โชคดีนะครับมาพอเบาเสียงยังมาแรงอ่ะขอบคุณเบาเสียงหลายๆครับผม